สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับนะ วันนี้ตาอ้วนนะครับ จะมาเรียงพริกครับใส่ถุงนะเตรียมส่งให้ลูกค้าอยู่จังหวัดนราธิวาสนะครับตาอ้วนการเกษตร ปุ๋ยยากล้าผักทุกชนิดนะครับ ส่งสินค้ารับส่งสินค้าทั่วประเทศครับใครสนใจจะสั่งกล้าพริกหยวกพริกมัน แล้วก็พริกหอมเรือพริกมะเขืออะไรต่างๆครับทักแชทได้นะครับ ติดต่อทางแชทหรือทาง YouTube ทาง TikTok ได้ครับ ช่องตะวันการเกษตรนะครับ สอบถามได้นะฮะสามารถส่งได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับแพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่ตะกร้าส่งได้เลย ไปดูวิธีกันครับผมครับ น้องไม้ก็ กำลังแยกจากถาดนะฮะถาดนี้200ต้นนะครับ ถ้าพร้อมส่งเท่าไหร่ไหม
ต้องถาดละ220 ค่ะทั่วประเทศ
ถาด 220พร้อมส่งทุกอย่างทั่วประเทศครับค่าส่งตรงตะกร้าอย่างเงี้ยเราจะพร้อมแต่ถ้าถาดเดียว
ก็220พร้อมส่งค่ะ
220 ครับส่งเหมือนกันนะครับ แต่ลังส่งเนี่ย จบทุกอย่างเนี่ยนี่ ใส่ถุงละ10ต้นนะครับ ใส่ถุง6 คูณ 9ถุงร้อนนะหรือว่า7 คูณ 11แต่ความยาว อันนี้เรา บำรุงต้นก็ฉีดยาอาหารเสริมบำรุงให้เราลูกค้าอย่างดีเลยครับ รอบนี้จะส่งไป อำเภอสุไหงปาดีนะจังหวัดนราธิวาสนะครับ ลูกค้าทักมาจาก YouTube ฮะตะวันมีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ ชื่อช่องตะวันการเกษตรนะฮะ แล้วก็ทาง Facebook ก็ ตะอ้วนนะหรือนัทต้มทอง นะฮะ ส่วนใน TikTok ก็ตะวันการเกษตรเหมือนกันครับ ติดต่อได้3ช่องทางหรือทางไลน์ก็ ตะวันการเกษตรเหมือนกัน หรือ ทักไลน์มาครับ064-958-6289 ครับ เป็นเบอร์ได้เลยไลน์ก็จะขึ้นครับที่เป็นตัวการเกษตรเนี่ย เตรียมแล้วนะครับผม เตรียมคัดแยกกันไปฮะนี่ชุดนี้ชุดที่ ชั้นล่างคืออันนี้คือใส่ใบตองนะครับรองข้างล่างก่อนนะแต่ใส่เสร็จแล้วก็ใส่ใบตองเนี่ยคลุมข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะใส่อย่างเงี้ย ใส่ใบตองคลุมอย่างเงี้ยอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยคลุมมิดแล้วก็ใช้ตะกร้าเข้าอีกใบหนึ่งนะ เพื่อการกระแทกนะส่งไป นราธิวาสครับวันนี้เนี่ยเรียงแล้ว ตะกร้าหนึ่งได้กี่ถุงแม่50
50ถุง500ต้น
500ต้นตะกร้าหนึ่งได้500ต้นครับนี่ สนใจก็ทักไลน์ทักแอดอะไรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวตะอ้วนจะทิ้ง <coughs> ลิงก์ทิ้งข้อความไว้ให้นะ ให้ทุกคนได้ติดต่อช่องทางทั้ง3ช่องทางสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นครับ หรือจะโทรสอบถามกันได้มีเบอร์ทิ้งไว้ให้นะครับนี่กำลัง เริ่มแยกกันแล้วนะ แยกใส่ถุงกันนะครับเนี่ย นี่ต้องทำตอนเช้า ตอนเย็นก่อนจะส่งเนี่ย เราก็ต้องรดน้ำตอนคืนนะตอนเช้ามาก็ต้องรดน้ำนะครับ เพราะระหว่างขนส่งเนี่ยจะไม่ให้มีใบเปียก ไม่จะให้มีน้ำไม่ให้มีรองน้ำใบน้ำเปียกใบครับเพราะว่าถ้าน้ำ เปียกที่ใบเวลาเราส่งอ่ะ จุดน้ำมันจะเกาะที่ถุงทำให้ใบเปื่อยใบร่วงเยอะๆฮะ แต่นี้ ลงไปใต้มันง่ายครับเพราะเราอยู่ราชบุรี ส่งคืนเดียวก็ถึงแล้วใช่ไหมล่ะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วบ่ายๆก็ถึงแล้วนะครับ
พรุ่งนี้บ่ายๆก็ถึงแล้ว
สะดวกรวดเร็วของไม่ช้ำไม่เสียนะฮะ เพราะเราใช้วิธีการเตรียมอย่างดีเลยนะครับ ทำอย่างระมัดระวังนะอย่างประณีตต้นดูแลสวยเต็มที่เลยนะครับเนี่ยอย่าลืมนะครับใครสนใจก็ทักแชทนะ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเพาะขายในพื้นที่แต่ตอนนี้คือ ทุกคนก็สั่งมาทางร้านทุกคนก็ยินดีครับ เราก็ต้อง <coughs> มีการบริการลูกค้าให้ทั่วถึงนะฮะ นี่รากกำลังเดินดีแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับนี่ ดูครับ นี่ รากขาวเลยฮะ นี่ฮะ อย่างนี้ก็ติดดีแน่นอนครับต้นสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์ไม่เฉาจะระบายอากาศถ่ายเทได้สะดวกมากเวลาเราส่งอะ ตะกร้าหนึ่งได้500ต้นนะครับ หรือ2 ถาดครึ่ง นี่ฮะ เตรียมมาแล้วครับ เตรียมเป็นชุดเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะสั่งก็ติดต่อได้นะครับ ที่ช่องทางช่อง YouTube ตะวันการเกษตรหรือ TikTok ตะวันการเกษตร หรือทักเฟซมาในนัดตุ้มทองนะจะขึ้นนะหรือ add ไลน์ครับเบอร์ 064 958 6289 ครับจะเด้งขึ้นมาช่องร้านตะวันเลยนะฮะ ทาง Facebook นะ หรือในไลน์นะฮะ สำหรับลูกค้าที่ สนใจก็อย่าลืมทักมานะครับนี่แต่ใครจะโทรก็นี่ฮะคนการเกษตรปุยยาปลาผักเมล็ดพันธุ์ครับนะ สำหรับท่านใดที่ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็มีสาระอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม